อ่ะโอเค สวัสดีครับพวกผมนำช่อง JJaMeSS นะครับ ก็วันนี้นะผมจะทำการเอ่อรีเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ก็คือทางเกมมันได้เอาเครื่อง สามจุดศูนย์ เนี่ยเข้ามาได้สักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ แต่วิธีการก็คือต้องเอาเครื่อง สองจุดเก้า ไปบิงนะครับ สองจุดเก้า Unique นะครับ กว่าจะบิงได้ถึงขั้น สามจุดศูนย์ Unique ก็ใช้งบค่อนข้างประมาณหนึ่งเลย นี่ แต่ผมทำการบิงมาแล้วนะ บิงไล่ไล่ไล่มาเรื่อยๆนะ เนี่ยจนบิงสำเร็จ อ่า Sigma Engine นะ สามจุดศูนย์ Unique เดี๋ยวกดรับของรางวัลกันก่อนนะครับ ปุ๊บ แล้วเราไปดูกันว่าออฟที่ได้เป็นออฟอะไรนะครับ นี่ครับ โอ้โห ออฟมาสั้นเน่าเลยนะครับ ก็คือสังเกตว่าออฟ สามจุดศูนย์ เนี่ย จะมี option ที่จำนวนแถวเนาะจำนวนเยอะเนี่ย เยอะมากกว่าออฟเอ่อเครื่องทั่วไปนะ ค่อนข้างเยอะนะ สังเกตว่าซ้ายมือจะเป็น option เครื่อง สองจุดแปด ของผมนะครับ จะมีแค่ Torque Rate Max เนาะ แต่ถ้าเป็นของ สามจุดศูนย์ เนี่ยจะมีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน แล้วก็ความพึงพอใจเพิ่มขึ้นมาด้วย แล้วก็เป็นแรงปะทะนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลย ส่วน option rare นะจะมีถ้าในรูปก็คือจะมี Boost Power Boost Overdrive นะ แล้วก็จะมี Rate อาร์ พี เอ็ม แล้วก็มี เอส พี ด้วยนะครับ แต่ว่าที่นิยมกันก็คือจะเป็น เอส พี สี่สิบ แล้วก็ Boost Overdrive สี่สิบ นะ หรือว่าจะต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับ ส่วน Unique Unique Option นะ ก็คือจะมี Max อาร์ พี เอ็ม แล้วก็อัตราการใช้ boost นานนะ อันนี้นะ ศูนย์จุดสี่เก้า แล้วอีกอันหนึ่งจะเป็นอัตราการลดการใช้ใช้ boost อ่ะ เออ สูงสุดคือ ห้า นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองรีเล่นๆดูนะ สักสิบอันนะครับ สิบอันก็พอเนาะ อันนี้อันแรกครับปึ๊บสังเกตว่าอ่าใน option เนี่ย แถวที่สองนะ rare option เนี่ย มันจะเท่ากันนะครับ เออไอตรง เอส พี กับ Boost Power เนี่ย มันจะลิงก์กันไปนะ ถ้า เอส พี สี่สิบ Boost Power ก็ สี่สิบ เอส พี สามสิบแปด Boost Overdrive ก็ สามสิบแปด นะครับ อ่ะผมจะรีขำๆเล่นๆดูนะครับปุ๊บ อ่ะ อันนี้ได้เป็น Rate อาร์ พี เอ็ม สี่ร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ Boost Power สามสิบสี่ นะครับ แล้วก็ตัวล่างสุดเป็น Max อาร์ พี เอ็ม หกร้อยห้าสิบ นะครับ เห็นไหมว่าตัวล่างสุดเนี่ย เอส พี ในการใช้ Boost จะลบสี่ อันนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะ option นี้นะหมายถึงว่าไอตัว เอส พี นะ แต่อย่างอื่นยังยังกากอยู่นะรีต่อนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นอ๋อ Rate Boost Power อ๋อ Rate Boost Overdrive แล้วก็ เอส พี นะ ยังไม่ดีนะ ไปกันต่อนะครับอ๋อผมแยกออกมาสิ มีเหลือหกกล่อง อ่ะ อันนี้นะครับเป็น เริ่มเริ่มดีขึ้นมาแล้วนะ ก็จะเป็น Rate อาร์ พี เอ็ม สามร้อยยี่สิบห้า Max ยี่สิบหก แล้วก็ เอ่อ เอช พี ยี่สิบหกนะ Max เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ไปกันต่อนะ <laughs> ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะ ต่อมานะครับ Red Boost O เอช พี และ Boost นาน โอ้โห ก็ยังไม่มี Max มานะ สิ่งที่ต้องการคือต้องเป็นแบบ Max เก้าร้อยห้าสิบ Max พัน อะไรอย่างงี้นะ อ่ะ อันนี้เป็น เอ่อ Boost Power สอง โอ้โห แค่สองเองอะ Max เอช พี ห้าร้อย เอช พี ในการใช้ Boost ลบสาม ก็ยังถือว่ายังไม่ดีนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น Red ร้อยยี่สิบห้า Boost O ได้สิบนะครับ Max อาร์ พี เอ็ม หกร้อย ก็ยังไม่ดีนะฮะ ผมว่ารียากแน่ๆเลย อ่ะ อันนี้ โอ้โห Max ห้าสิบ ก็ยังน้อยอ่ะ ไปต่อนะครับ ปึ๊บ Max สองร้อย ผมว่าต้องรีแบบเห็นคนในกลุ่มนั้นรีกันแบบโคตรเยอะอะ ผมรีหมดไปสิบอันละ ยังคาใจนะ ขอซื้อต่อในตลาดนะ สัก เออ มีสามอันนะ ลองสักสามอันก่อนนะครับ โอ้โห ผมว่ารียากแน่ๆ ในกลุ่มนะ บางคนนะ เขาบอกเขารีกันไปหมื่นนึงได้นะ หมื่นบาท แบบหลักแบบร้อยกล่องอ่ะ อ่ะ อันนี้ได้ Boost Power สามหก เอช พี สามหก แล้วก็ Max อาร์ พี เอ็ม ร้อยห้าสิบ คือในตลาดไม่มีขายแล้วอะ เนี่ยเนี่ยไม่มีขายอะ ผมว่าจะซื้อยังไงดี มันมีแค่เครื่องรีที่รีเครื่อง สองจุดแปด สองจุดเก้า อะ ถ้ามีที่มีตัวขายก็จะลองดูนะ แต่ว่าไม่มีอะ อ่ะ อันนี้นะครับ โอ้โห ก็ยังเน่านะ ยังไม่ค่อยดีนะ เป็น Max อาร์ พี เอ็ม ห้าร้อย แล้วก็ Rate อาร์ พี เอ็ม เจ็ดสิบห้า นะ Boost O เอ่อ Boost Power หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ อันสุดท้ายนะ ฮึบ โอ้โห ก็ยังเน่าอยู่ดีนะครับ ผมว่าแอบรีนะ รี แอบรียากนิดนึง ก็ โอเค ยังไงก็ให้ดูเท่านี้ก่อนนะ คือ ในตลาดไม่มีขายแล้วอะ ไอ้ ไอ้เครื่อง เครื่องที่รีเครื่องอะ ก็ประมาณนี้นะครับ มารีให้ดูเล่นๆเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เครื่องสามศูนย์นะ มี option ให้ ให้ ให้ดูอีกเยอะเลยเนาะ แต่ว่าเสียดายนะ เสียดายสองอย่างเลยนะ ผมว่าอย่างแรกเลยคือทำไมต้องมาลด เอ่อ option rate อาร์ พี เอ็ม นะ ให้มันตันแค่ห้าร้อยก็ไม่รู้นะ เพราะว่าคือ rate คนมันก็ไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วอะ ถ้ามันลดให้มันเหลือห้าร้อยอีก หายไปครึ่งนึงเลยนะ ผมว่ามันก็ไม่ ไม่ควรนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ boost power อะ โอเค คนก็รู้เลยว่า boost power มันไม่ค่อยดีเนาะ หรือว่าอาจจะไม่ค่อยจำเป็นนะ แทนที่ว่ามันจะต้องเพิ่มมาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะ แต่นี่คือเพิ่มมาแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ให้มันเท่ากับ boost O นะ ผมว่าก็ยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ โอเค ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปค่อยๆรีนะ รีไปเรื่อย ร้องไห้แน่นอนครับ เพราะว่ารียากนะ โอเค ประมาณนี้ผม อ่ะยังไงฝากติดตามต้องเจมส์ด้วยนะครับ ขอบมากครับ ขอบคุณครับ